แถวนั้นตอนหลังก็ไปซื้อนมผง
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าจินตลาเนี่ยกลับไปกินข้าวสวยผสมน้ำแกง
ค่ะ
เหมือนกับสุนัขในวัดซึ่งมีอยู่สิบเก้าตัวฮะ
ถ้าไม่มีน้ำแกงก็ขอคลุกปลากระป๋องหน่อยก็ยังดีอ่ะ
ถ้ารู้ไหมว่าทำไมถึงชื่อจินตลา
ที่มาที่ไปเป็นไงคะ
เสียงแหบ
อ๋อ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 
หลวงหลวงพี่บอกนะฮะหลวงพี่บอกครับว่าเพราะว่าเสียงแหบเหมือนนักร้องจินตลาภูลาภ
คุณภาพ
เสียงแหบแหบฮะ แล้วก็ปรากฏว่า ต้องใส่สีเหลืองๆถึงจะเข้าใกล้ได้นะฮะ
อาจะมาเป็นคารวะใส่ชุดทั่วไปเดินเข้าไปใกล้ๆเขาไม่ยอมนะคะจินตลาไม่ยอม นี่ดูเหมือนบ่อย คนเดินถ่ายไปนึกว่าเป็นสุนัขตัวใหญ่
ฮะ คือใส่สีเหลืองแล้วไม่ยอมนะฮะต้องเหลืองๆนะ
กลมกลืน ค่ะ
เพราะว่าอยู่เรียกว่า เกิดกับอยู่กับพระ
ท่านเจ้าอาวาสก็เมตตามากก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะตอนนี้เนี่ยเมื่อวานนี้เราบอกไปบอกเพื่อนเขาเนี่ยมีหกตัวจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะข่าวจากวัดมงคลวราภรณ์หรือว่าวัดช้างบ่อนบอกว่าเพื่อนเขาจริงๆมีสิบเก้าตัวก็คือหมาทางวัดเนี่ยคือเพื่อนเขานะคะอยู่ด้วยกันได้
หกนาฬิกาสี่สิบนาทีพักตรงนี้ครับท่านผู้ชมมาช่วงหน้ากลับมาเรื่องเล่าเช้านี้ไปดูอย่างที่เราบอกไป